สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลายังไม่คลี่คลายแม้ว่าสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากในพื้นที่บ้านน้ำลัดหมู่2ตำบลสำนักแต้วจะลดลงจนเกือบเข้าสู่ภาวะปกติแล้วเพราะล่าสุดเมื่อช่วงเที่ยงของวันนี้ได้เกิดน้ำไหลบ่าเข้าท่วมในพื้นที่บ้านท่าโพออกหมู่2ตำบลท่าโพอำเภอสะเดาอีกหนึ่งหมู่บ้านซึ่งเป็นมวลน้ำที่ไหลมาจากพื้นที่บ้านน้ำลัดหมู่2ตำบลสำนักแต้วที่ถูกน้ำท่วมเมื่อวานนี้โดยน้ำได้ไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนถนนที่เป็นเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านสวนยางพาราระดับน้ำสูงประมาณ 30-50 เซนติเมตรแต่ในพื้นที่ลุ่มต่ำน้ำสูงเกือบ1 เมตรและมีบ้านเรือนของชาวบ้านหลายหลังที่ถูกน้ำท่วมเข้าไปในบ้านแต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ได้เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ไว้แล้วโดยยกของไว้ที่สูงก่อนที่น้ำจะมาถึงโดยสภาพน้ำท่วมที่เกิดขึ้นเป็นลักษณะน้ำไหลผ่านเหมือนกับที่เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านน้ำลัดและระดับน้ำเริ่มทรงตัวหากไม่มีฝนตกซ้ำสถานการณ์น่าจะไม่รุนแรงกว่านี้และระดับน้ำน่าจะลดลงอย่างต่อเนื่องและอาจจะเข้าสู่ภาวะปกติในวันพรุ่งนี้และนี่ก็คือภาพน้ำท่วมในพื้นที่บ้านท่าโพออกที่ทีมงานตัวพ่อลงพื้นที่มาให้ได้ดูกันครับ